สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC เบิดทุกคน น้องบูมเลิกมาแต่โรงเรียนแหละ มาก็กินข้าว กินข้าวกินหวาน อิหยังติดอันนี้นะ
อิหยัง
จากอีหลาไปไส ไปซื้อน้ำแข็งน้ำปลาบ่อีหลานะ
แม่นบ่
มื้อนี้ป้าเมาเฮ็ดหวานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหวานแจกยายพี่น้อง สู่พี่สู่น้องกิน แจกชาวบ้านกินเนาะ ก็เป็นของน้องเก็บ เพิ่นอุดหนุนซอยสาว แพงเนาะ เพิ่นซื้อซอย ให้ป้าเมาเฮ็ดหวาน อันนี้สิแบ่งไปให้สาวจอยถุงหนึ่ง ป้าดำถุงหนึ่งเนาะ สาว แพงบ่ได้ออกไป สิฝากน้องบูมไป เพราะว่าโรงเรียนน้องบูมอยู่แปะกันเลยเนาะ กับเฮือนสาวจอยกับเฮือนป้าดำ สาว แพงก็บ่มีเวลาไปเนาะพี่น้อง คันปะไว้ดนมันสิบ่แซ่บ ให้น้องบูมเอาไปส่งรอบบ่ายตอนไปโรงเรียนตอนแลงเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาว แพงก็เฝ้าฮ้านเนาะพี่น้อง บ่มีเวลาไป เดี๋ยวมื้อแลงเพราะว่าค่ำอีก เหลืออีกในกระต่านี่สองถุง สาว แพงก็สิเอาไปมอบให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง ให้มันแล้วกินตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ แซ่บๆ เจ๊หน้าแดงไปมาแล้วบ่หาหมอนะ มาแล้ว
ไปดีพี่น้อง
ไปหาหมอเขาว่าเป็นอะไร
ตันทรง
น่าแล้ว บอกแล้วว่าตันทรง
ทำไมเกณฑ์กะเพิ่น
บอกแล้วว่าเจ็บหัวกับเมื่อยนะ ไมเกรนกับตันทรง และคันบ่กินยามันก็บ่อยากลงเด้ คันเป็นแฮงนะ
กินยาประจำมันก็โพดดอกเนาะ
เขาว่างให้กินยาตลอดเลยเดี๋ยวนี้ นั่น
กินยาตลอด แล้วก็กลับไปยังก็เส้นเลือดฝอยอยากแตก
เส้นเลือดฝอยอยากแตกอีกแหละ
เกี่ยวกับประสาท
แบบลุงทาเลย กินยาตันทรงตลอด กินคือเฮาเป็นอันเบาหวานอีหยังนี่แหละ ขาดยาบ่ได้
ขาดยาบ่ได้ กินตลอด ถ้าปะยาบ่ได้คือสุดโลด
อัน FC ก็ว่าจักหน่อยก็โรคไตตามมา <laughs> ลางเทื่อก็ว่าโรคเบาหวานตามมา
เออ นี่ก็คือกัน โอ้ย และสองโรคขึ้นพร้อม สองโรคสามโรคนี่ หมากไข่ล่างก็เริ่มแล้ว
ตามก็ว่าบ่เป็นเนาะพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าถ้าก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็บ่อยากเป็นแล้วมันหนักแล้วมันเกิด
คู่มื้อนี่เขาว่าเกิดแก่เจ็บตาย คู่มื้อนี่เกิด
เกิด
บ่ทันแก่ซ้ำเจ็บตาย
มาเตรียมถูกโรคแล้ว เริ่มแล้วนี่ก็สองสามอย่างแล้ว
โอ้ย แต่ข่อยอายุน้อยกว่าเจ้า ข่อยก็ยังหลายโรคเอ้ย
นี่ก็ถิ่นสิมานเขาก็นัดอีก
เซาสิมา นัดแล้วติดตามอาการ
ตามอาการ เผลอๆ เขาก็สิส่งลงโฮงหมอใหญ่อีก
จะไปคลินิกบ่ คลินิกเดี๋ยวจะไป
คลินิกก็มันต่อหน้าโฮงหมอ
เออ เออ เออ
เขาก็ว่าให้รักษาซะก่อน
คาลำกินเอ้ย
คาลำก็บ่ให้เครียด
คาลำพวกหมากไข่ลังนี่กะสุด หมากไข่ลังนี่ หมากไข่ลังกับความดันนี่ โอ้ย
แฮงที่สุด
บ่อยากว่านะ
ตายโลด เงินแฮงก็บ่มี โอ้ย ปวดหัว
ปวดหัวจังวะ
หาแนวเมือให้เด็กน้อยก่อน
ข่อยก็ไปหาหมอก็มีแต่เอาเงินแรงงานเขยเฒ่า ถ้าสิเงินขายของนี่ก็ขายแล้วก็ไปซื้อเนาะพี่น้อง เผลอๆ เป็นหนี้มาอีก อันนั้นเว้าค้าขายนี่บ่อยากเว้า แม่ค้านี่บ่ว่าเด้อสิบ่มีหนี้ <laughs> แม่ค้าก็เป็นหนี้คือกัน
ตายแล้วยังวะ
สาว แพงก็ไปส่งออเดอร์ตามรายชื่อป้าเมาสั่งมาเนาะพี่น้อง ย่างไปทางนี้เนี่ยบ่แม่นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ สิมีเฮือนไผนอกจากเฮือนปาลี แต่ว่าเฮือนก็เงียบๆ เงียบๆ ข้าวก็สิพอเกี่ยวเบิดแหละพี่น้องเอ้ย จักหน่อยทุ่งนาก็บ่มีหยังบัดนี้ มีแต่ตอเฟือง ตอเฟืองแห้งกับงัวควาย อยู่กันครบไหม อุ้ย คือมืดแท้นี่ สบายดี อ้าว บ่ทันเมือติอันนั้นนะ อ้าว สบายดี FC ดู บ่เห็นแต่เฮิงเลย เอาหวานมาให้ ป้าเมาเฮ็ดหวาน ละไผ่ถุงหนึ่ง
ขอบใจ ขอบใจ
หลายเดียว นั่งเมื่อเอาแกงหน่อไม้มานำเลยเด้อ
แกงหลายซะบ่
บ่าวจะไปหา
ใจได้หลาย
ละบ่าวใส่ไปหา
บ่าวเลิกจะไปหา เดี๋ยวบักหลายๆ เติบมา
ไปหาอยู่ห้วยหรือไปหาอยู่ต้นในกอ
ชิมดู
อุ้ย หน่อไม้ไผ่ป่า บ่ได้กินหน่อไม้ไผ่ป่าเท่าได้ปีเลย
บ่าวจะไปหานะ
นี่ใช่สาระบ่าวมากินนำนะ
เมื่อไหร่
คือกินไวแล้วไวแท้
กินกับเมื่อลุงหลานเปลี่ยนกันมา
มา มาพี่น้องกินข้าวเพิ่นว่า แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงมันแล้วมาแซ่บเอานี่
กินข้าวแกงหน่อไม้
ใส่สาระบ่าวเฮาเด้
โอ้ย มันมาจ้า มันเกือบกับ 2-3 โมง
ไปหยัง
โอ้ย ตาม
จะคือบ่ใส่ถ้วย
เพิ่นไปหยัง
โอ้ย นางแพงก็ใส่ต่างหากเอ้ย โอ้ย ยังเมื่อยเห็ดยังกอกๆ แกงๆ
ซิมแน่
พี่น้องพุ้น
ซิม ซิม ซิมมื้อนั้น
ใช่ไหม
โอ้ย ซิมก็จังซิมก่อน น้ำลายแตกอยู่
กินมันก็กินจากเมื่อ
ปารีแกงแต่เก่าแซ่บได้คันละไผ่นี่บ่ไหวเค็ม
เข้ม
คันละไผ่แม่แบ่แกงนี่เค็มพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่ข้าวนางบอมเด้อจ้ะ
กินนะมาเลย
เด้อ
อยู่อยู่
ข้าวเด้อ
อยู่นะมากินตัวได้พี่น้อง
มามาซิมาซิมาซิ
มาเด้อมาเด้อ
กินได้ได้อันนี้
กินแล้วแหละ
โอ้ตาจะขวดนะสองขวดเลยนะน่ะ
ได้หลายอหลีซะเนาะ
จักคนกิน
หน่อไม้น้ำหมอกบ่ต้องเย็นน้ำบ่
เย็นจักหน่อยนะบ่ได้เย็นเลย
คันน้ำหมอกตกแห้งนี่แห้งบ่ต้องเย็น
แม่น
มันเป็นน้ำมันเหรอ
กินโลดคันเย็นแล้วมันจางพี่น้องเอ้ยหน่อไม้
เอาจักหน่อยนะเพราะอันน้ำคือลง
หน่อไม้น้ำหมอกนะก็ได้
ไปไม่ไปแดงให้เรานะ
โอ้ยก็กินก่อน
จะเพิ่งมาให้เมื่อตอนนี้
ไม่ยันแล้วยังไปทางไหน
ไปทางใด
ไปทางใดได้ก็อยู่เฮือนนั่นแหละ
น่ะโอ้ยมึงตี้
<laughs>
ไม่กิน
แล้วบ่าวจะเมื่อแล้วค่อยมา
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา เพิ่นน่ะมากินก่อน โอ้ย
เอาสั่นบ่ได้กินแน่บ่เคยแน่น่ะ
เปลี่ยนกันบ่เปลี่ยนเอาน้องน้ำมนต์
อืม
เออ
เอาไปเมียนให้พอ
ตัวนั้นนอนตัวนั้น
ใส่ตู้ไว้
ให้พอตัวนี้
น้องน้ำมนต์นอนมันกินพร้อมกันมันบ่ได้
พอไอ้เก็บเหลือได้นี่นะได้กินไอ้เก็บเหลือได้นี่
เบิ่งหมาหน่อยนี่คู่หนึ่งนี่มึงดูเขามาเป็นคู่เอาแม่
หาบ่
ว้ายเขามาเป็นขู่ได้เหรอเอ้ยออกเดี๋ยวนี้
เฮ้ยบ่
น้องโอมมื้อได้สิเมื่อนะ
เมื่อมื้อนี้
มันนี่แหละ
เออเพิ่นมานอนได้3 มื้อ
อืม
มานอนในสาม
3 คืน 4 มื้อได้นี่เนาะ
แม่น
มาเยี่ยมยามบ้าน
เอากินแซ่บบ่
แซ่บบ่ซุมเจ้า
มาพี่โดมนั่งดีๆลูกนั่งดี
ป้าเมาบ่ได้เฮ็ดโจ้เนาะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะหรือว่าโจ้บ่น่ะ
นี่แล้วเขาตุ่มอื้อนะ
โจ้บ่น่ะ
โจ้แล้วนี่นะ
ตะกี้โจ้มันอื้อใส่อัน
ๆแซ่บเนาะ
ใส่มะพร้าวลงเนาะ
แม่แต่ก่อนน่ะเอาข้าวลูกบัญชี
มันอึดเดียวนี้
มันไม่ใช่บักข้าวนะเอากะทิเอาใส่เอาหลายคนกินขวดที่รอถ้วยหนึ่งกระเบิด
อืม
เออเขาจะรอเขาไปกินนั่นเด้ออย่ามาว่าเด้อ
ไม่จะมาหลัง
ขวดจีหล่อและแซ่บ
มันยุ่มหนึ่งกินเอา
ไผไปหา
เอ้ยน้องบอมชื่อมาแต่บรรณาการ
อืม
ไปรอเขานะ
มาแล้วแม่พุ่นน่ะ
โอ้กินจนนั่นน่ะแห้ง
ไปแล้วออกแล้ว
ออกมาแล้วตะกี้เต็มวงนี่
มาถ่ายคลิปบ่ทันเนาะ
ประมาณหลัง
ทางผู้
พี่น้อง
ทางผู้ท้องปุ้งก็กินอิ่มแล้วจ้ะป้าไปว่าแกงหน่อไม้นี่หลายขนาด
หลายอันเด้ หามันก็บ่พอก็ไปซับน้ำมันเองเนาะ นอนลงนี่
เพิ่นหาหน่อไม้มาแกงซุม พ่อใหญ่เลิศไปหาอยู่ห้วย
มันอื้อกะแซ่บเด้อ มันอื้อมัน นี่ได้ไหนลูก เอาฝามาเสร็จไหมแม่
เต็มหน้า
เร็ว
โอ้ย พี่คือติ๊บข้าวไข่หลายแท้
โอ้ย มันเป็นไข่เลย
มันอยู่
หลังจากเบิ่งว่าไผกินข้าวแล้ว แล้วกับ Sawp Phaeng ก็กินนำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง กลับมาเฮือน เคยเฒ่ามาแต่ซื้อน้ำแข็ง โอ้โห จังน่ะก็เจ็บแอว ฝาก็บ่เปิดนี่
สิล้างรถเลยนะ ก็มันนี่
ฝาก็บ่เปิดเนาะเฮ้ย
ได้ดอก สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดี แล้วขยับรถกัน
บ่มีน้ำแข็งขายเป็นเดือนเนาะพี่น้องเอ้ย ไปอันซื้อบ่ได้ ย่านรถคาเนาะ อีร้อยสิไขจังได้พอเปิด ไขได้บ่ฝาเดียว เคยเฒ่าสิล้างรถเลยว่าซะ รถตั้งแต่ดำนาผมบ่ได้ล้าง โอ้ย ว่าเขาขี้เหนียงไปเลย แม่บุญอยู่ค่ะนะ โอ้ มันเกือกขี้ดินเบิดแล้วนะ
โอ้ย ข้างในมันบ่ได้เกือก
อย่าให้พ่อมาย่อใส่ลูก ไปเอากระซ้ำมาห้องก่อนไป ย่อไปแล้วไปปงใส่กระซ้ำมันจังบ่เปียกเฮือน นี่นี่นี่กระซ้ำนี่ ไป กระซ้ำนี่ กระซ้ำนั่นนั่นนะ นี่นะเฮือนนะ มาฮอดนี่ก็สิปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแน่เด้อพี่น้อง
โอ้ย บอกตก
นี่หยัง
สำลักเลยนะเนี่ย เนี่ย
นี่หยังบอส
เต็มมืออาญาเลยเนี่ย โอ้ย
ฮะ อึแตกว่ะ ฮะ
แก้มคือหอมอยู่
เปื้อน อาทิตย์ไปตัดผมก็บ่ได้ไปแล้วนี่เนาะ
ว่าจะไปตัดผมก่อนบ่เนาะ จะมาล้างรถ
ใช่อีหล่าเด้
หล่าไปทางไหนล่ะ
มันไปนำบ่
นอนไปที่กลาง